ผมดูแล้วแบบว่าไงอ่ะ มันไม่พร้อมแล้วมันกดบ่าแล้วมันเวลาวิ่งยาวๆมันชาพี่หนุ่ม ก็เลย ต้องใช้ไงฮะ เวลาเราขึ้นเขาพี่หนุ่ม บางทีกรุงเทพไม่สะดวกเรื่องเขาครับเราก็จะใช้ลากยางแทน ถ้ายิ่งหนักก็ยิ่งเหมือนยิ่งเขาชันขึ้นชันขึ้นครับ
อันนี้อันนี้เตรียมไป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 วิ่งที่ไหนอ่ะหมายถึง
ผมไปโคลัมเบียกับจะว่าจะไป ยู ที เอ็ม บี ครับ
อ๋อ
นี่ยูทีม
เห็นพี่เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวก่อนชื่อว่า
ผมชื่อนพดลนพดลวรรณอะไรครับชื่อยาวครับยาวครับ
พี่ยาวนะครับอยู่อยู่สวนรถไฟก็จะเห็นพี่ยาวแบะไอ้เขาเรียกลากนี่เหรอ
ครับ นะ
อันนี้มันกี่โล
สิบโลครึ่งครับ อันนี้สิบโลครึ่งครับ
เห็นทุกวันครับเอ่อ <laughs> ก็เอ่อวิธีการซ้อมซ้อมยังไงครับเผื่อคนสนใจ
ครับ ก็ผมจะใช้ถ้าเกิดว่าผมอยู่กรุงเทพเนี่ยมันเราลักษณะมันไม่มีเขาครับวิ่งครับ จะใช้ลากยงลากยางแทนบางทีก็ได้คำแนะนำจากพี่สัญญาคานชัยมา
ครับ
พวกโค้ชเดี่ยวมาเงี้ยครับเขาก็บอกมาอันนี้ผม ผมเป็นคนแบบ <laughs> ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายต้องอ่อนสุดในสวนแล้วครับผมก็เลยต้องใช้แบบนี้เพราะไม่ค่อยได้มีโอกาสไปวิ่งเขาครับ
ลาก ลากยาง
ครับใช้ลากยางแทนครับ
แล้ววิธีการสมมติผมเห็นพี่พี่วิ่งทุกวันเลยด้วยยางแบบเนี้ยพี่ซ้อมยังไงบ้างแต่ละวัน
ครับ ครับ แต่ละวันก็ จะวิ่งจะวิ่ง tempo เป้น้ำเนี่ยครับเป้น้ำจะใส่น้ำประกอบด้วยน้ำด้วยหนักสองโลโดยประมาณครับ แล้วก็วิ่งไปก่อนห้าห้าห้าโลเสร็จแล้วก็จะมา ลากยางทิ้งไว้ในประมาณวันละสิบโลถึงสิบห้าโลรวมเป็นยี่สิบโล
วิ่ง tempo วิ่งด้วยความเร็วประมาณเท่าไหร่ครับ
ความเร็วแบบอยู่แถวแถว pace เจ็ดครึ่งแปดแถวๆนี้ครับ
อ๋อ
ไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งเร็วมากเพราะผมต้องเผื่อไปลากยาง ถ้าเกิดลากยางนี่ก็จะวิ่งส่วนใหญ่จะเป็นร้อย jog ร้อยใช้ร้อย jog ร้อยเอาครับ เป็นอย่างนี้แทนแค่ร้อย jog ร้อยแทน
ร้อย jog ร้อย
ใช่ครับ ก็คือวิ่งไปร้อยเมตรแล้วก็เดินร้อยเมตรแต่
อ๋อด้วยด้วยยางเนี่ยเหรอ
ใช่ครับจะต้องทำเวลาให้อยู่ในเพจเก้าไม่เกินสิบนะครับ ต้องอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
ลองลองลองโชว์ให้ได้ไหมฮะเอาเอานี้วางไว้ก่อนนะ นะครับ ถ้าถ้าปกติก็คือลากสิบโลนี้แบบว่า
ครับ ครับ
เดินหรือ jog ฮะ
ใช้ใช้เดินก่อนเดินแล้วก็
ถ้า
jog เดิน jog เดิน jog เดินครับ
อ่ะสมมุติสมมุติว่า tempo มาละ tempo มาห้าโล
ครับ ครับ
ก็มาต่อด้วยอันนี้
ลากยางครับ
ลากยาง
ครับ จะใช้
ก็จะเริ่มด้วย
เราจะเริ่มพูด jog ก่อนร้อยร้อยเมตรนะครับ
สองร้อยเมตรไปเรื่อยๆโอ้ยอย่างนี้เลย
ครับ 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 jog อยู่ประมาณร้อย ร้อยเมตรแล้วก็เดินใช้เดินร้อยเมตรอยู่ที่ใน pace เก้าไม่ถึงไม่ประมาณสิบครับถึงจะมาตรฐานครับ ถึงจะวิ่งจะวิ่งเขาได้นะครับ
อย่าช้าเกินใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าช้าเกินบางทีบางที่เป็น speed trail ครับ รายการ trail ที่จะเป็น
อ๋อ
speed trail พอเป็น speed trail ปั๊บเนี่ย เราจะเข้า heat ไม่ทันครับ เข้าพักไม่ทัน
เดี๋ยวจะช้าเกินใช่ไหม
ใช่ครับจะช้าเกินไม่ได้ครับ อย่างพวกดอยถนนหรืออะไรเงี้ยจะย้วยไม่ได้ครับถ้าย้วยย้วยแล้วไม่จบครับ
โอ้ยกูวิ่งอย่างนี้เลยร้อยจอกร้อย
ใช่ครับ ครับพอพูดถึงที่ร้อยเมตรปั๊บ
อ่าร้อย
เราเราก็จะเดินแล้วครับ เดินก็ต้องเดินจ้ำให้ไวครับ
อ๋อ ผมก็เดินจ้ำ
ครับ
เดินจ้ำเลย
ใช่ครับเดินอย่างนี้เลยครับ เดินที่จังหวะเรา
ก็
วิ่งไม่ไหวครับให้เดินจ้ำเอาให้อยู่ในเพจ ประมาณเก้าไม่เกินสิบครับ
ก็
ประมาณนี้ครับ
ก็ไปอีกร้อยเมตร
ไปอีกร้อยเมตรครับ
แล้วก็วิ่งอีก
แล้วก็วิ่งอีก
ร้อยเมตรโอเคโอเค
ครับ นะครับ
แล้ววิ่งมากี่โลแล้วครับวันนี้
วันนี้วิ่งได้สิบเจ็ดโลครับ
โอ้สิบเจ็ดโลด้วยยางเนี่ยเหรอ
ครับ
สิบเจ็ดโลด้วยยางโอ้โห
ครับ
โอ้โห แล้วปกติเราวิ่งเราเจอกันทุกวันแล้ว
เออครับพี่หนุ่ม
เรา
ไม่ค่อยได้ทักกัน
แล้วเราเราเราวิ่งทุกวันเลยเหรอครับ
ครับ
วันละกี่โลครับ
วันนี้อยู่แถว อย่างต่ำต้องมีสิบห้าโลเพราะผมต้องลากยางสิบโลอยู่แล้ว
อ๋อพี่ พี่ยาวลากยางทุกวันวันสิบโลอย่างเงี้ยเหรอ
ครับสิบโล tempo ห้าไปสิบห้าครับ
โอ้โห
อย่างนี้ทุกวันครับ เพราะว่าผมเป็นคนขาแข้งมันรีบ คือว่ากล้ามเนื้อขาไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับต้อง สร้างหน่อย พอดี พวกพี่สัญญาคานชัยแกมาวิ่งบ่อยแกแนะนำมาให้ทำแบบนี้ถึงจะ
อ๋อ
ถึงจะรอดครับ
ครับโอเควันนี้ไม่รบกวนแล้วอีกแล้วต่อไหมพี่
ก็นิดนึงครับเหลืออีกสิบห้าเมตรจบแล้วครับร้อยเมตรจบแล้วครับ
อ๋อ ก็ครบกี่โลนะสิบ
สิบเจ็ดโลครับ
ครบสิบเจ็ดโลนะครับอ่า
ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณนะครับพี่ยาวครับสวัสดีครับ
ครับพี่หนุ่มครับสวัสดีครับ
เนี่ยใครมาสวนรถไฟมาซันช้าก็จะเจอเนี่ยครับ มีกี่อันนะพี่
ฮะ
อันนี้มันมีกี่อันนะ
มันมีแปดโล
ที่
แปดโลครึ่ง สิบโลครึ่งยี่สิบโลครึ่งมีนะที่เนี่ย ถ้ายิ่งไปแบบไปงานตะนาวสีเงี้ยงาน ยู ที เอ็ม บี ดีผมก็จะเลื่อนขึ้นไปเป็น ยี่สิบโล
แล้วใครลากกันบ้างอะพี่
ก็มีพี่เด๋อคนที่สอนผม
อ๋อพี่เด๋อ
อ่าพี่เด๋อเป็นอาจารย์ผมเฮียแซม
อ๋อเยแซม
แล้วก็ผม มีกลุ่มผมมีห้าคน <laughs> ผู้หญิงสองคน คนนี้คงติดงานครับ ก็เลยไม่ได้มา
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
โอเคพรุ่งนี้เจอกัน
ครับบ๊ายบายครับ
ครับ